สัตวแพทย์อาสา จสร้อย
วันนี้นะคะพูดคุยกับนายสัตวแพทย์ศิษฏพล เอี่ยมวิสูตร ผู้อำนวยการสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครค่ะ คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณปุญญนุชครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอก่อนหน้านี้นี่ในกรุงเทพเรานี่ก็รับแจ้งเหมือนกันที่เรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าใช่ไหมคะ พิษสุนัขบ้าที่ที่อยู่ในบางพื้นที่ ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อครับผมครับ
ถามถามเรื่องนี้ก่อนเลยค่ะ
ได้เลยครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับเนื่องจากว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเป็นโรคที่ร้ายแรงทางด้านสาธารณสุขนะครับเนื่องจากว่าติดใครที่ติดแล้วเนาะเชื้อโรคเข้าเข้าสู่ระบบประสาทแล้วนะครับเสียชีวิตทุกรายเนาะอันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ข้อเข้มแข็งของเราคือเก้าปีมาแล้วนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตในพื้นที่กรุงเทพมหานครเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ด้วยทีมสหวิชาชีพนะครับที่ลงพื้นที่ควบคุมโรคเนี่ยเข้มแข็งมากแต่ว่าในสัตว์นะครับยังคงพบอยู่นะครับใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พื้นที่เขตที่อยู่ทางว่าทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับที่ติดกับปริมณฑลนะครับ
ค่ะ อาค่ะ
ที่อยู่ยังคงพบโรคอยู่นะ
ค่ะ
ลาดกระบังนะครับ
ค่ะ
หนองจอกประเวศนะครับยังคงพบอยู่บ้างครับสามเขตเท่านั้นเองครับ
ค่ะ อืม ก็จะเป็นโซนเดิมๆอ๋อค่ะ
สี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ด เขตไม่มีเลยนะครับพบแค่สามเขตนะครับ
ก็จะเป็นโซนเดิมๆเหมือนกันในทุกๆปีเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับเนื่องจากว่าอ่ามันจะเป็นโซนพื้นที่ยังคงพบอยู่จากอ่าที่เรา
ค่ะ ค่ะ
อยู่ติดกับปริมณฑลนะครับซึ่งเราทำงานร่วมกันอยู่ระหว่างอ่า
อืมค่ะ ค่ะ
เอ่อฉะเชิงเทราสมุทรปราการนะครับที่ยังคงพบโรคอยู่นะครับก็ยังคงทำงานร่วมกันอยู่กับจังหวัดข้างเคียงปริมณฑลครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องสำคัญเลย เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเรื่องของสัตว์เลี้ยง แล้วก็สัตว์จรจัดของทางกรุงเทพมหานครเนี่ยมีนโยบายอะไรยังไงบ้างคะ ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยล่ะ เขาบอก เก้า ปีที่ผ่านมาไม่มีคนที่เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้า แล้วก็ถ้าดูก็คือการจำกัดพื้นที่มันก็เป็นพื้นที่ที่มันเป็นวงแคบลง
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในเรื่องของนโยบายนะครับผมขออนุญาต พูดภาพรวมก่อนนะครับว่า
ค่ะ
กรุงเทพมหานครนะครับมีนโยบายเกี่ยวกับด้านทั้งสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดนะครับโดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวเนี่ยที่เป็นสัตว์ที่นิยมเลี้ยงกันในในกรุงเทพมหานครค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
นโยบายภาพรวมเลยเนี่ยนะครับเราจะดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับ
ค่ะ
ต้นน้ำคือเราจะพยายามที่จะควบคุมนะครับไม่ให้มีการปล่อยทิ้งสัตว์มีเจ้าของให้เป็นสัตว์จรจัดนะครับด้วยการการออกข้อกฎหมายท้องถิ่นนะครับที่เรียกว่าข้อบัญญัติ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครเรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์นะครับซึ่ง
ค่ะ
เรามีการปรับปรุงใหม่นะครับ จะบังคับใช้ในมกราปีหน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ข้อบัญญัตินี้เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันอีกครั้งเนาะแต่คราวนี้ไอ้
ได้เลยค่ะ
นี่คือต้นน้ำนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
ป้องกันนะครับไม่ให้มีมีปัญหาเกี่ยวกับการทิ้งสัตว์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งต้นน้ำก็คือเราประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึก ให้กับประชาชนนะครับ
ค่ะ
เลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบนะครับดูแลเขาตลอดช่วงชีวิตไม่ปล่อยทิ้งนะครับอันนี้ก็เป็นต้นน้ำนะครับเพื่อไม่ให้มีการไหลออกมาจาก
ค่ะ อืม ค่ะ
สุนัขที่มีเจ้าของหรือแมวมีเจ้าของมาเป็นสัตว์จรจัด
อืมค่ะ
ส่วนกลางน้ำนะครับ เราเร่งออกหน่วยนะครับสัตวแพทย์เคลื่อนที่เชิงรุก
ค่ะ
นะครับร่วมกับ มูลนิธิองค์กรต่างๆนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งในภาคมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะควบคุมการเพิ่มจำนวนของ สัตว์จรจัดที่มีอยู่แล้วในพื้นที่นะครับรวมทั้งสัตว์มีเจ้าของด้วยที่ประชาชนเลี้ยงอยู่นะครับไม่อยากให้มีลูกมีหลานเพิ่มแนะนำให้ทำหมันถาวรนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าควบคู่กันไปด้วยตลอดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของ สุนัขหรือแมวจรจัดที่มีปัญหาเรื่อง ก่อเหตุเดือดร้อนบ้างนะครับให้ประชาชนนะครับเราก็จะคัดกรองแล้วก็นำน้องนะครับเข้าสู่ศูนย์พักพิงซึ่งเป็นการบริหารจัดการที่ปลายน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นคือศูนย์พักพิงของกรุงเทพมหานครมีสองแห่งนะครับ
ค่ะ
ก็มีที่ประเวศนะครับแล้วก็มีที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
อืมค่ะ
น้องหมาน้องแมวที่ไม่สามารถอยู่ในพื้นที่สาธารณะได้เนี่ยนะครับก็จะถูกคัดกรองเข้าไปเลี้ยงดูในศูนย์แห่งนี้นะครับฟื้นฟูสุขภาพนะครับฉีดวัคซีนทำหมันนะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ปรับพฤติกรรม
อ๋อค่ะ
นะครับตัวไหนที่ มีแนวโน้มนะครับน้องน่ารักพฤติกรรมดีนะครับ
ค่ะ
จะเข้าระบบ การอุปการะสัตว์นะครับเพื่อที่จะให้สัตว์สัตว์จรจัด
อ๋อหาบ้านให้ใช่ไหมคะ
เป็นสัตว์มีเจ้าของนะครับอันนี้อันนี้เป็นแก้แก้ปัญหาทั้งระบบเลยนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเลยครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ครับเป็นภาพรวมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่ตะกี้ที่ทาง ทาง ทางคุณหมอบอก อย่างกรณีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เราจะเริ่มมีในเรื่องของการใช้กำหนดในเรื่องของมาตรการที่มันเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
ครับ เป็นเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำนะครับผม
ค่ะ อืม
เปรียบเสมือนให้เห็นภาพอย่างนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ภาพคือก๊อกน้ำที่เราเปิดไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีการหลีหรือการปิดนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีไม่มีการควบคุมการเลี้ยงเลยเนาะของสัตว์มีเจ้าของหรือจรจัดก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีปัญหาของน้ำที่จะไหลออกมาตลอดเวลานะครับเราใช้ข้อกฎหมายนะครับในการควบคุมเพื่อที่จะหลีก๊อกน้ำตรงนี้นะครับไม่ให้น้ำไหลลงมาเพราะถ้าน้ำไหลลงมาหรือมีสัตว์จรจัดมีสัตว์มีเจ้าของเยอะแล้วก็มีการปล่อยทิ้ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นสัตว์จรจัดเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะมีโอ่งน้ำสักกี่โอ่งนะครับก็ก็จะรองรับไม่ได้ไม่เพียงพอเนื่องจากว่าศูนย์พักพิงของเรา
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีจำกัดนะครับสำหรับ
ค่ะ
capacity ในการรองรับสัตว์เหล่านั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
จึงต้องกำหนดนะครับเรื่องของข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์นะครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ ของข้อบัญญัตินี้นะครับตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขเนี่ยนะครับมาตรา ยี่สิบเก้า นะครับก็เพื่อเป็นประโยชน์ในการรักษาภาวะความเป็นอยู่นะครับของการดำรงชีวิตของประชาชนนะครับโดยโดยภาพรวมเลยนะทั้งที่รักสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์หรือว่าไม่เลี้ยงนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราจะดูเป็นภาพรวมเลยนะครับแล้วก็ป้องกัน
อืม
อันตรายที่เกิดจากเชื้อโรคจากสัตว์สู่คนนะครับถ้าเราเลี้ยงเยอะๆนะครับก็มีโอกาสที่จะมีเหตุเดือดร้อนต่างๆรวมรวมถึงเชื้อโรคด้วยนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ข้อข้อบัญญัตินี้ยังเป็นการเสริมสร้างความรับผิดชอบในการเลี้ยงสัตว์นะครับป้องกันการปล่อยทิ้งสัตว์ด้วยนะครับครับผมอันนี้
ค่ะ ค่ะ อันนี้เริ่ม เริ่มเดือน เดือนมกราคมเลยใช่ไหมคะ?
วันที่ สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
สิบมกราคม
ในปีหน้านี้นะครับก็จะบังคับใช้นะครับกฎหมายนี้ออกมาแล้วนะครับ
อือค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วแต่ว่ายังไม่บังคับใช้เนื่องจากว่าให้ประชาชนในกรุงเทพมหานครเนี่ย
อา ค่ะ ค่ะ เตรียมตัว
รับทราบแล้วก็เตรียมตัวนะครับว่าว่าจะต้องปรับตัวให้กับเขาข้อข้อกฎหมายนี้อย่างไรนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ครับ
เพราะจำได้ว่าเคยคุยกับคุณหมอ ผอ. เรื่องนี้มา แล้วบอกว่า เฮ้ย มันเป็นมาตรการที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ช่วยกันในการที่จะดำเนินการจัดระบบ แล้วก็ ป้องกันการที่จะทิ้งสัตว์เลี้ยงให้กลายมาเป็นสัตว์จรจัดในอนาคตยังไงต่อไปด้วย เพราะฉะนั้นอันหนึ่งเนี่ยพอเราเริ่มที่จะใช้มาตรการตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ในเรื่องของข้อบังคับ หรือว่าการเข้าไปกำกับดูแลนี่จะทันที ณ เวลานั้นด้วยเลยไหมคะ?
อ๋อครับก็อย่างนี้ครับข้อข้อบัญญัติลักษณะนี้นะครับกรุงเทพมหานครเคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ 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 ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ปรับปรุงมาเป็น
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มาปรับปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับไม่ใช่ของใหม่นะครับแต่ว่าจะมี
ค่ะ ค่ะ เพิ่มรายละเอียดต่าง ๆ เข้าไป
ได้สาระสำคัญจะเพิ่มเข้าไปเช่น
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนไม่มีการควบคุมเกี่ยวกับการจดทะเบียน
อืม
แมวเนาะเราก็เพิ่มประเภทของแมวเข้าไปด้วยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเลี้ยงเลี้ยงแมวกันเยอะมากนะครับตอนนี้ผลสำรวจเนี่ย
<chuckles>
เลี้ยงแมวอ่ามากกว่าตอนนี้ยิ่งมากกว่าหมาแล้วนะครับตอนนี้น้องน้องน้องแมวมากกว่าน้องหมาแล้วต้อง
ค่ะ มากกว่าสุนัข อา ค่ะ ค่ะ
ต้องเอาประเภทน้องแมวเนี่ยครับนะเข้ามาอยู่ในในในสาระสำคัญด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าแบบสาระสำคัญย่อๆนะครับ
ค่ะ อ๋อ ได้เลยค่ะค่ะ
ก็คือ สาระสำคัญนะครับก็จะเป็นเรื่องของการควบคุม
อืม
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับไม่ให้มีการปล่อยสัตว์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ทางสาธารณะนะครับ
ค่ะ
อยู่หลายประเภทนะครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะครับเราจะกำหนดเรื่องของจำนวนการเลี้ยงต่อพื้นที่
อา
ด้วยนะครับในบางชนิดนะครับ
ค่ะ อันนี้คือเรื่องใหม่ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ตัวใหม่ตัวใหม่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เรายกตัวอย่างเช่นโคกระบือนะครับ
อืม
ม้ากวางต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็จะกำหนดจำนวนตัวต่อตารางวานะครับแพะแกะสุกร
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไก่เป็ดห่านต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะกำหนดพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญนะครับสาระสำคัญ
อืม
ที่ประชาชนอาจจะต้องรับทราบเลยคือน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะต้องมีการจดทะเบียนนะครับและ
ค่ะ อา ค่ะ ต้องจดนะคะ ใช้คำว่าต้องจดทะเบียน
ใช่ต้องจดทะเบียนครับเหมือนกับมาทำบัตรประจำตัวน้องหมาน้องแมวอะครับ
ค่ะ ค่ะ อื
เป็นบัตรประจำตัวคล้ายๆบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้มีรูปถ่ายเหมือนคนเนาะแต่เป็นในลักษณะของการฉีดฝังไมโครชิปนะครับแล้วก็
ม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
เอาเลขไมโครชิปเนี่ยนะครับมาลิงก์กับข้อมูลนะครับความเป็นเจ้าของ
อือค่ะ ข้อมูลส่วนบุคคล อา
นะครับแล้วก็ตัวน้องหมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลขเลขไมโครชิปเนี่ยนะครับจะอยู่กับน้องหมาตลอดชีวิตนะครับไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆนะครับ
ค่ะ อือค่ะ
มีสิบห้าหลักนะครับเลขสิบห้าหลักอย่างของคนเนี่ยสิบสามหลัก
ค่ะ อืมสิบสาม
อ่าแต่ของของน้องหมาน้องแมวในสิบห้าหลักนะครับเป็นลักษณะการการจดทะเบียน
ค่ะ ค่ะ อื้อฮือ ทำไมเขามากกว่าเราคะคุณหมอ
ข้อมูล อ่าเป็นเป็นรหัสของไมโครชิปครับเป็นรหัสของไมโคร
<chuckles> อ๋อเป็นรหัสของ Microchip ค่ะ
ใช่ครับมากกว่าเราก็
ค่ะ อืม
เผลอๆจำนวนอาจจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะในอนาคตนะครับอ่าเลขก็ต้องเยอะหน่อยนะครับ
อา เยอะขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้เอ่อใครที่ใครที่มาดำเนินการกับกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเรามีทั้งคลินิกสัตวแพทย์
อืม ค่ะ
แปดแห่งนะครับที่เป็นเชิงรับแล้วก็เป็นหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่เชิงรุกนะครับวิ่งไปห้าสิบเขตเลยนะครับที่ที่จะออกบริการให้ประชาชนพี่น้องเจ้าของสัตว์เนี่ยฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายตอนนี้เราทำความร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆนะครับเช่นเซ็นทรัลกรุ๊ปนะครับ
ค่ะ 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 อืม
เดอะมอลล์กรุ๊ปนะครับเราเข้าไปตามห้างที่เลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปจดทะเบียนให้กับประชาชนพี่น้องที่สะดวกเข้าไปตามห้างที่ที่เขาพาสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งเรากำลังจะพยายาม
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ที่จะได้
ค่ะ
ฐานข้อมูลเหล่านี้มานะครับเพื่อจะวางแผนในเรื่องของงบประมาณการจัดการ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของโรคระบาดในอนาคตนะครับรวมทั้งให้เสริมสร้างให้เจ้าของสัตว์นะครับมีความรับผิดชอบไม่ปล่อยทิ้งน้องด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ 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 คุณหมอคะ อย่างกรณีก่อนหน้านี้ที่เราเริ่มมีการประชาสัมพันธ์มา กระทั่งถึงวันเนี้ยมีคนไปลงทะเบียน ไป ไปฝังชิป ไปลงทะเบียนเนี่ย มากน้อยแค่ไหนล่ะคะ ในเรื่องของการรับรู้ หรือให้ความสำคัญ ให้ความสนใจค่ะ
ครับโอ้ตอนนี้ประชาชนพี่น้อง กระตือรือร้นมากเลยนะครับตอนนี้
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะไปออกหน่วยที่ไหนนะครับหรือแม้กระทั่งคลินิกของสัตวแพทย์กทมเนี่ยก็
อือค่ะ ค่ะ
มีประชาชนเข้ามาจดทะเบียนเยอะมากนะครับจาก
ค่ะ
ถ้าเทียบจากประมาณห้าปีที่แล้ว
ค่ะ
โอ้โหตอนนี้แบบหลายเท่าตัวเลยนะครับที่กระตือรือร้นที่จะมาจดทะเบียนกับกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ อาแปลว่าคนเลี้ยงเข้าใจ เข้าใจแล้วก็รับรู้ว่ามันมีกฎหมายตัวนี้ แล้วหลังจากนี้ไปก็จะเริ่มต้องบอกว่ามาตรการก็จะเข้มมากขึ้นเรื่อย ๆ ก็เลยเริ่มไปลงทะเบียนกันเรียบร้อย ไปจด ท ไปจด ไปจดทะเบียน ไปลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมคะ ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับใช้ใช้คำว่าจดนะครับเพราะว่าอ่า
ค่ะ จดค่ะ
ใช่ครับใช้เป็น wording ที่ใช้คำว่าจดทะเบียนเนอะใช่ครับเนื่องจากว่า
ค่ะ อาจดทะเบียน อืม
เราจะฉีดฝังไมโครชิปนะครับเสร็จแล้วเราก็จะออกบัตรประจำตัวให้น้องอนาคตข้างหน้านะครับในปีหน้านะครับจะมีระบบ
อืมค่ะ อา ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์นะครับคือจดทะเบียนทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คืออาจจะต้องอ่าลงทะเบียน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือคือไม่ต้องมาที่อ่า
ค่ะ
ที่กรุงเทพตรงคลินิกสัตวแพทย์ก็ได้นะครับหรือว่าไม่ต้องมาที่หน่วย
ค่ะ อือค่ะ ค่ะ
สัตวแพทย์ของกรุงเทพมหานครก็ได้นะครับถ้า
ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์นี้นะครับกระจายตัวไปทั่ว
อืม
กรุงเทพมหานครนะครับโดยเฉพาะคลินิก
อือค่ะ อ๋อ
และโรงพยาบาลสัตว์เอกชนใกล้บ้านท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็สามารถ
เราจะพยายามกระจายข้อมูลนี้ออกไปแล้วท่านก็ท่านก็ไปฉีดถ้าไม่สะดวกมาทำกับกทมเนาะท่านก็ไปฉีดกับเอกชนนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเสียสตางค์นิดนึงเพราะเอกชนเขาก็มีค่าใช้จ่ายเนาะแต่จดทะเบียนไม่ต้องไม่ต้องมาครับเพราะ
อืม ค่ะ ฝัง Microchip อืม ค่ะ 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 เข้าใจ ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์ตรงนั้นเลยเสร็จสิ้นตรงนั้นเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถึงที่สุดแล้วก็ต้องมีการฝัง Microchip คือต้องทำ สอง อย่างควบคู่กันไปใช่ไหมคะ?
ถูกต้องครับการทำไมโครชิปเป็นการระบุตัวตนของน้องน้องหมาน้องแมวนะครับเป็นแบบถาวรที่ถูกอยู่ฉีดเข้าไปในตัวไม่เป็นอันตรายกับตัวน้องนะครับเป็นหลอดแก้วเล็กๆไม่เป็นอันตรายแล้ว
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จะสามารถนะครับระบุตัวเขาได้ว่าน้องเนี่ยจะมีหมายเลขประจำตัวสิบห้าหลักคือหมายเลขอะไรนะครับเหมือนบัตรประชาชนเรานะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
เวลาเราไปทำบัตรประชาชนที่เขตเนาะเขาก็จะมีหมายเลขให้เรา
ค่ะ อืม
ลักษณะเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะ แล้วมีข้อจำกัดเรื่องของ อะ คอนโด ห้องเช่า บ้าน แต่ละขนาด แต่ละพื้นที่ก็จะมีข้อกำหนดว่า อะ เลี้ยงสัตว์ได้กี่ตัว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพอถึง
ใช่
ณ เวลาที่มีกฎหมายตัวนี้เข้ามาแล้ว ต้องมีการลงไปสุ่มสำรวจไหมว่า เอ๊ะ เนี่ยมัน มันเกินแล้วนะ มัน มันไม่ใช่ตามข้อกำหนดที่บอกไว้ หรือว่าอะไรยังไงด้วยไหมคะ?
ครับคือเรื่องนี้นะครับ เป็นกฎหมายเนาะเพราะฉะนั้นกฎหมายก็หมายความว่าท่านต้องมีหน้าที่ปฏิบัติตามข้อกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติอัตรากำลังเรานะครับไม่สามารถที่จะไปน็อกดอทุกบ้านทุกหลังได้นะเพราะว่าพื้นที่กทมใหญ่มากนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ มากใช่ เข้าใจ
ก็จะมีปัญหา
ค่ะ
กรณีที่มีเลี้ยงแล้วไม่มีคุณภาพมีเรื่องร้องเรียน
ค่ะ ค่ะ
เสียงดังมีกลิ่นเหม็นนะครับหรือมีปัญหากัดทำร้ายข้าวของหรือกัดทำร้ายคนเนี่ย
อื ม ค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปตรวจแล้วครับถึงว่าถึงตอนนั้นนะครับก็คือจะมีปัญหาว่าท่านปฏิบัติตามข้อข้อกำหนดกฎหมายเราหรือไม่อย่างไรครับ
เข้าไป ค่ะ อา ค่ะ อืม หรือว่าถ้าเกิดมีการปล่อยทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นทั้งสุนัขหรือว่าแมว คราวนี้เราก็จะตามได้
ครับเป็นเป็นข้อดีดีกว่าครับข้อดีอ่ะอยากให้มองเป็นข้อดีว่า
ค่ะ ค่ะ
ท่านถ้าเลี้ยงน้องนะครับแล้วน้องหลุดไปนะครับแล้วน้องได้ถูกฉีดไมโครชิปนะครับถ้าเราสแกนหมายเลขสิบห้าหลักเราก็จะสามารถ
อืม อืม อ๋อก็ง่ายขึ้นกับการติดตาม
ส่งนำส่งคืนสุนัขที่พลัดหลงหรือแมวที่พลัดหลงคืนเจ้าของบ้านให้ได้ด้วยนะครับอันนี้อยากให้มองเป็นข้อดีมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะๆ
ครับ
แล้วถ้าหากว่าเกิดว่า อืม ฝ่าฝืนโทษก็ค่อนข้างที่จะแรง มีแค่โทษปรับใช่ไหมคะคุณหมอ?
โทษนะครับจะมีอยู่สองสองลักษณะนะครับก็คือหนึ่งก็คือถ้าไม่ได้ปฏิบัติตามข้อบัญญัติเนี้ยนะครับก็จะเรียกว่าฝ่าฝืนข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
มีการปรับนะครับไม่เกิน
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับไม่เกินนะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นอีกเคสหนึ่งนะคือมีเรื่องร้องเรียนนะครับแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
อา ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับสมมุติว่าเลี้ยงจำนวนมากแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีคุณภาพก่อปัญหา
ส่งเสียงอืม
นะครับ
ค่ะ
ไปไปสู่เพื่อนบ้านหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปตรวจแนะนำนะครับแล้วก็ถ้าไม่ฟังก็ออกคำสั่ง
อา ค่ะ
ทางปกครองนะครับแล้วก็มีการขึ้นขึ้นลงขึ้นศาลกันด้วยเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้เป็นเป็นกรณีที่ก่อเหตุเดือดร้อนนะครับแล้วเราก็จะเอาข้อกำหนดเนี้ยนะครับมาดูซิว่าท่านเลี้ยงจำนวนเท่าไหร่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ผมอันนี้มีมีโทษอย่างหลังนี่หนักหน่อยนะ
ค่ะ
อย่างหลังนี่คือมีโทษทั้งจำและทั้งปรับด้วยนะครับ
จะอ๋อ ค่ะ
ครับ
อา แล้วถ้าหากว่าคนเกิดเลี้ยง พวกสุนัขพันธุ์ดุขึ้นมา ซึ่งมันจะมีการกำหนดอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ เขาต้องรู้ว่าสุนัขของเขานี่อยู่ในขอบเขต ขอบข่ายของพันธุ์ดุ
อ่าเขาเรียกสุนัขควบคุมพิเศษ
อา อา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องทำมันจะเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมขนาดไหนยังไงคะ?
ครับ ในในข้อบัญญัตินี้นะครับเราจะเราจะกำหนดให้ท่านที่เลี้ยงสุนัขควบคุมพิเศษเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
กลุ่มสายพันธุ์ที่มีสถิติในเรื่องของความดุร้ายความแข็งแรงเนี่ยเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงเป็นอันตรายต่อประชาชนนะครับก็จะมีกลุ่มสายพันธุ์พิทบูเทอเรียนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สายพันธุ์บูเทอเรียสายพันธุ์ สเตฟฟอร์ดเชอร์
อืม
สฟอร์ดเชอร์บูเทเรียนะครับ สายพันธุ์รอตไวเลอร์
ค่ะ อา
ฟิล่าบาซิเลโลนะครับ แล้วก็กลุ่มสุนัขที่มีประวัติทำร้ายคนหรือพยายามทำร้ายคน
ค่ะ อืม
อันเนี้ยจะต้องจดทะเบียนในลักษณะของสุนัขควบคุมพิเศษ
อืมค่ะ
อันนี้กลุ่มของควบคุมพิเศษเนี่ย
ค่ะ
เวลาจะต้องออกนอกบ้านนะครับ นอกพื้นที่ทางสาธารณะนะครับ
ค่ะ
เขาจะกำหนดช่วงอายุของคนด้วยนะที่พาออกไปเนี่ยต้อง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ไม่ไม่ต่ำกว่าอายุสิบห้าปีนะครับ แล้วก็ไม่เกินอายุหกสิบห้าปี
อืม
เพราะว่าเด็กมากหรืออายุสูง
อืม คุมไม่ได้
สูงวัยก็ก็ควบคุมเขาไม่อยู่
ค่ะ
นะครับ ก็จะจะจะต้องกำหนดคนจูงคนพาออกไปด้วยเนาะ
อืม
และเวลาพาออกไปต้องมีสายจูงที่แข็งแรงนะครับนะมีสายจูงที่แข็งแรง
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องใส่
ค่ะ
ครอบปากเพื่อป้องกันอันตรายด้วยหากเกิดอุบัติเหตุที่จะหลุดไปนะครับ
ค่ะ อืม อืม นี่เรียกว่าเป็นการเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบเลย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทั้งตัวเจ้าของแล้วก็ชุมชน ใช่ไหมคะเหล่านี้ก็ถือเป็นการปฏิบัติ
ครับ ใช่
ข้อปฏิบัติอย่างหนึ่ง จะเห็น อะ บางคนพาสุนัขออกไปทำธุระส่วน ตัวของ สุนัขนอกบ้าน อันนี้ก็ไม่ได้แล้ว ใช่ไหมคะ มันจะต้องมีการเก็บมูลสัตว์อะไรต่าง ๆ ให้มันเรียบร้อยจากทางเจ้าของสุนัขเอง ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับอ่าอันนี้เป็นเรื่องของอ่าส่วนรวมเนาะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดพาไปไม่ใช่ <laughs> ออกไปแล้วจะไปเอ่อเอ่อถ่ายมูลอะไรทั่วไปได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คง
ค่ะ
ควรจะต้องเก็บ เพราะว่าเราจะมีพระราชบัญญัติ
ค่ะ อืม
รักษาความสะอาดอีกอันหนึ่งนะครับ
อืม
ที่กำหนดไว้ว่าท่านท่านต้องไม่ทำความทำมูลทำอะไรอยู่ในพื้นที่ทางสาธารณะด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา
คือเราอยู่ร่วมกันนะครับ
ค่ะ
อยากจะให้รับผิดชอบต่อสังคมต่อต่อท่านอื่นด้วยเนาะที่ที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ อา เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องรู้แล้วล่ะ คนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยนะคะ มีคนฝากถามสุนัขที่ฝัง Microchip แล้วถ้ามันตายเนี่ย ต้องนำ Microchip ออกไหมคะ หรือต้องไป ต้อง ต้องไปบอกกับทางเจ้าหน้าที่ใช่ไหมว่า อันเนี้ยเขา เขา เขาตายไปแล้ว เหมือนกับ เหมือนกับในกรณีของคน
อ่า
ค่ะ
ถูกถูกต้องเลยครับ
ค่ะ
มีการแจ้งนะครับ การแจ้งสุนัขที่
ค่ะ
สุนัขแมวที่เสียชีวิตเนาะที่แจ้งจดแล้วนะเหมือนเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ
เทียบง่ายๆกับประชาชนเราเนี่ยนะครับคือเวลาเสียชีวิตก็ต้องแจ้ง
ค่ะอา ต้องไปแจ้งตาย
ย้ายที่อยู่ก็ต้องแจ้งครับ
ค่ะ อ๋อ
สูญหายก็ต้องแจ้งนะครับ ลักษณะนี้ก็คือว่าจะได้
ค่ะ
มีฐานข้อมูลที่เป็นปัจจุบันนะครับ
อืม
ไม่งั้นถ้าไม่แจ้งเราเขาก็จะอยู่ในระบบเราไปตลอดอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็จะ ก็ฐานข้อมูลเราก็จะไม่ไม่อัปเดตนะครับ
ค่ะ ถ้า ถ้าแจ้งหายอันนี้ต้องแจ้งกับใครคะ แจ้ง แจ้งกับทาง ทางสำนักงานเขต ทาง
ครับ
อ๋อ
ครับก็คือแจ้งกับสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุข
ค่ะ อ๋อ
หรือสำนักงานเขตนะครับ
อ๋อค่ะ
ที่ ที่จะต้องมีการอัปเดตข้อมูลให้ให้ทางฐานข้อมูลของกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น หนึ่ง ในวิธีการในการที่จะเป็นการแก้ปัญหาพวกปัญหาสัตว์จรจัด แล้วก็เรื่องของโรคพิษสุนัขบ้า อย่างงั้นด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ มัน มันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันหมดเลย
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ คือ
ค่ะ
ในเรื่องของ อย่างที่ผมแจ้งเรียนว่าต้นน้ำเนี่ยถ้าเราควบคุมดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเราก็จะไม่มีการปล่อยไหลเพิ่มหรือทิ้งสัตว์นะครับพอไม่มีการปล่อยไหลออกมาจากมีเจ้าของเนี่ยสัตว์จรจัดที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็พยายามทำหมันนะครับเชิงรุกนะครับ
ค่ะ
มากตอนนี้ทำมากมากเลยนะครับแล้วก็ในวันหนึ่งนะครับเขาที่มีอายุอายุขัยสั้นนะเนาะเพราะว่าน้องหมาน้องแมวจรจัดเนี่ยเขาไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ในบ้านเนาะเขาอาจจะอ่อนแอหรือไม่แข็งแรงหรืออาหารไม่สมบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
หรือมีอุบัติเหตุใดๆเนี่ยเขาก็จะมีจำนวนลดลงไปในที่สุด
อืม ค่ะ
นะครับคือไม่มีการเติมออกมาจากบ้านมาที่
ค่ะ
ที่ทางสาธารณะที่ทางสาธารณะก็พยายามควบคุมแล้วก็จำนวนเขาก็จะลดลงในอนาคตอันนี้เป็นการแก้ไขอย่างเป็นระบบครับครับ
สาธารณะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ เอานิดหนึ่งค่ะ ตะกี้ คือกรณีของสุนัขที่ตายไปแล้ว แล้วฝัง Microchip เราต้องเอา เอา เอา Microchip ออกมาไหมคะ หรือไม่ต้องเอาแค่แจ้งอย่างเดียวก็พอแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้อง ครับครับแจ้งแค่แจ้งก็พอครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ไมโครชิปเนี่ยเป็นหลอดแก้วเล็กๆนะครับอยู่ในอยู่ตรงบริเวณเวลาฉีดเข้าไปเนี่ยนะครับเราจะฉีดบริเวณไหล่ทั้งสองข้างบริเวณด้านหลังนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ของไหล่ทั้งสองข้างนี้มันก็จะฝังลงไปด้านใต้ผิวหนัง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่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 เจ็บนะครับเหมือนฉีดฉีดยาเลยฮะเหมือนฉีดยาธรรมดาเลยจึ๊กเดียว
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็อยู่กับน้องไปตลอดนะครับแล้วก็ถ้าน้องเสียก็อยู่กับน้องไปเลยนะครับในลักษณะนั้นครับ
อืม ค่ะ คุณหมอถ้าบางคนบอกว่า อืม เห็นแล้ว ข้อกำหนดต่าง ๆ แล้วดูว่าเราไม่น่าที่จะแบบอยู่ภายใต้ข้อกำหนดนี้ได้ จะมีจุดอะไรยังไงไหมที่เขาจะ แหม ใช้คำว่าสุนัขหรือแมวที่เขาเลี้ยงอยู่ ไปฝาก หรือไปดูแลที่ไหนยังไง มีศูนย์ที่จะ
อ๋อครับ
รับหรืออะไรไหมคะ?
ครับ
ค่ะ
ครับครับอ่าอย่างนี้ครับคือท่านที่เลี้ยงสัตว์นะครับก่อนก่อนข้อกฎหมายเนี้ยกำหนดนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ท่านก็เลี้ยงต่อไปนะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเราไม่ได้บังคับย้อนหลังนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเลี้ยงเกินจำนวนอยากจะให้มาแจ้งนะครับเราจะมีกำหนด
ค่ะ อา อา ค่ะ ค่ะ อืม
ให้แจ้งการเลี้ยงเกินจำนวนตามที่ข้อบัญญัติกำหนดนะครับเก้าสิบวันหลังจากที่บังคับใช้นั่นหมายความว่า
ค่ะ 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 อืม หลังวันที่สิบมกราคม
มกรานะครับจนถึง อ่าจนถึงประมาณบวกไปอีกเก้าสิบวันจนถึงประมาณเมษายนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้มาแจ้งนะครับว่าท่านเลี้ยงเกินจำนวนนะครับแล้วท่านก็เลี้ยงต่อไปครับไม่มีปัญหาอะไรครับอ่าไม่ต้องกังวลนะครับก็เลี้ยงจนจนสิ้นอายุขัยนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้มีการผิดข้อบัญญัติใดๆนะครับอันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม ๆ โอเคค่ะ
ใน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 ช่วงนี้นะครับตั้งแต่เราประกาศในราชกิจจามาจนถึงจนถึงมกราปีหน้าเนี่ยท่านต้องมีการวางแผนทางครอบครัวและวางแผนครอบครัวกันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ครอบครัวน้องหมาน้องแมว
อาค่ะ
นะครับว่าท่านต้องถ้าไม่ต้องการเพิ่มท่านต้องทำหมันครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำหมันนะฮะแล้วท่านจะไม่มีการเพิ่มอันนี้เป็น
อื ม อื มๆค่ะ
การ เสริมสร้างความรับผิดชอบในการเลี้ยงด้วยนะเพราะว่าเลี้ยงแล้วไม่ได้ทำหมันเนี่ยเขาอาจจะพลาดไปมี
อา ค่ะ ค่ะ อืมๆค่ะ
มีหลานมีเหลนอะไรออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
อาเดี๋ยวมันจะเลยกำหนดที่เราสามารถที่จะเลี้ยงได้
อ่านี่ก็เป็น ครับ
เพราะฉะนั้นต้องถามต่อเลย บริการผ่าตัดทำหมัน ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าด้วย ฉีดฝังไมโครชิป และจดทะเบียนสัตว์เลี้ยง อันนี้ต้องย้ำแล้วค่ะคุณหมอว่าทำได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะ
จะรบกวนให้ เข้าไปดูใน Facebook นะครับ
ค่ะค่ะ
สำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขนะครับหรือ
ค่ะ
Facebook กลุ่มควบคุมโรคพิษสุนัขบ้านะครับของสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขหรือ
ค่ะ ค่ะ
Facebook สำนักอนามัยนะครับหรือ
อืม
Facebook ของกรุงเทพมหานครนะครับ
อืมค่ะ
จะมีข้อมูล ทั้งสองด้านก็คือด้านเชิงรับมีคลินิกสัตวแพทย์แปดแห่งนะครับกระจายตัวอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับดูดูรายละเอียดใน
อืมค่ะอา
Facebook ได้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็หน่วยเชิงรุก
อืม หน่วยเคลื่อนที่ค่ะ
นะครับ หน่วยเชิงรุกนี่เราหมุนเวียนออกตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
วันละหลายหน่วยนะครับวันละสองหน่วยสามหน่วยนะครับทุกวันนะครับนั้นเนี่ยหน่วยนี้ก็จะมีการหมุนเวียนท่านก็ดูตามรบกวนตามดูการหมุนเวียนนี้ใน
อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
Facebook ได้ครับ
อา ใช่ อยากได้ เดี๋ยวเข้าไปดูเลย ก็จะบอกแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยว อะ สัปดาห์ สัปดาห์หน้า ก็คือเดี๋ยววันจันทร์เป็นต้นไปเนี่ย ก็จะมีการที่จะไปเปิดหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่ ซึ่งก็จะบอกเลยว่าจะมีที่ไหนบ้าง เวลาไหนบ้าง อย่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ยก ยกตัวอย่างให้ เขตหลักสี่ เคหะแจ้งวัฒนะ ซอย สิบสี่ นะคะ ตั้งแต่ช่วง เก้านาฬิกา ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คือจะมี ไทม์ไลน์ เวลาให้เลยว่าวันนี้ อาทิตย์นี้ไปไหนอะไรยังไง
ครับอย่างนี้ครับ
ค่ะ
หน่วยสัตวแพทย์เรานะครับมี อยู่หน่วยหน่วยเล็กหน่วยใหญ่เนาะ
อืม ค่ะ
ก็คือหน่วยหน่วยใหญ่เนี่ยเราทำหมันนะครับแต่อันนี้ทำหมันเนี่ยก็จะมี
ค่ะ อืม
การกำหนดการลงทะเบียนล่วงหน้าจองคิวสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่ ทำเรื่องขอมานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ walk in เข้ามาได้เลยเนี่ยนะครับก็คือการฉีดไมโครชิปจดทะเบียนนะครับและ
อืม อืม ค่ะ
การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ
ค่ะ
นี่นี่สามารถ walk in เข้ามาได้เลยครับ
อ๋อ เนี่ยเอกสารอะไรบอกข้อมูลไว้ครบทุกอย่างเลย เผื่อว่าฟังเราไม่ทันกัน ส ถ้าหากว่าฟังไม่ทัน เข้าไปดูรายละเอียดเหล่านี้ได้ ก็จะมีบอกไว้หมดทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าจะต้องมีการเตรียมยังไง
ครับก็ง่ายๆครับ
อือ ค่ะ
มีสองอย่างนะครับไม่ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับการฉีดไมโครชิปแล้วก็จดทะเบียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือแสดงบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับอีกอันหนึ่งก็คือ ทะเบียนบ้านที่สัตว์อาศัยอยู่
อืมอืมค่ะ
นะครับเป็นการแสดงทะเบียนบ้านครับที่สัตว์อาศัยอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
บางที บัตรประชาชนอยู่คนละที่กับ
ค่ะ
บ้านเนาะก็ต้อง
ค่ะ
ยึดตัวทะเบียนบ้านที่สัตว์อาศัยอยู่ด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าน้องอยู่บ้านไหน
ปัจจุบัน อืม อืม ถ้าจะย้ายบ้านเมื่อไหร่ก็อย่าลืมบอกด้วยนะ แจ้งบอกว่าจะย้าย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะๆนี่คือเรียกว่าการเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบเพื่อให้เกิดปัญหาในตามมา
ประมาณนั้น
อยากให้ในส่วนของกฎหมายตัวนี้ขยายไปทั้งประเทศ ทั่วประเทศเลยค่ะคุณหมอ
อ่าผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นอันตอนนี้
อืมค่ะ
ทางกรมปศุสัตว์กำลัง พูดคุยกันหารือกันนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าโมเดล ของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะสำเร็จแล้วก็ประสบ
อืม ค่ะ
ผลดีนะครับได้รับความร่วมมือนะครับ
ค่ะ
ก็ในระดับประเทศนะครับก็คงจะขยายผลต่อไปได้เนื่องจากว่ากทมก็จะทำเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
นะครับให้จังหวัดอื่นๆดูด้วยว่าจะทำทำอย่างไรให้สำเร็จ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ๆ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับครับผมได้ครับ
ค่ะ ๆขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สัตวแพทย์อาสา จสร้อย